โอ๊ยโอ๊ย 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 โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย
อ่ะฝ้าย วันนี้ฉันไม่ค้างนะ มีธุระ
ทำไมหมู่นี้พี่มีธุระบ่อยจังอะไม่ค่อยมีเวลาให้ฉันบ้างเลย
อะไรกันนักหนาวะ เงินก็ให้ใช้จะเอาอะไรอีกเนี่ย
แต่ว่า บางทีฉันก็ไม่ได้อยากจะได้เงินพี่เสมอไปนะพี่
ถ้าไม่อยากได้เงินแล้วอยากได้อะไร อยากได้อะไรบอกมาสิ
พี่ ฉันเองฉันก็อยากจะได้ความรักเหมือนคนอื่นเขาบ้าง พี่เคยบอกฉันไม่ใช่หรอ ว่าพี่จะพาฉันไปหาครอบครัวพี่ เราเคยสัญญากันไว้ไม่ใช่เหรอพี่ว่าเราจะแต่งงานกันนะเมื่อไหร่อะพี่
ฝ้าย นับวันเนี่ยเธอยิ่งน่ารำคาญนะ ตอนแรกเธอบอกฉันว่าไงเธอรับฉันได้ทุกอย่าง ไม่ว่าจะอะไรเธอรับฉันได้ทุกอย่าง ตอนนี้เธอกล้ามาทวงสัญญาฉันเหรอ ฉันขอเตือนเธอไว้นะ ถ้าเธอยังพูดกับฉันเรื่องนี้อีก ฉันจะไม่มาหาเธอละ
พี่ ฉันถามพี่หน่อยเถอะ พี่เคยรักฉันบ้างไหม ทุกวันเนี้ย พี่ทำเหมือนฉันเป็นอีตัว ที่พี่อยากจะได้เมื่อไหร่พี่ก็มา แต่พอพี่ได้สมใจอยากเนี่ย พี่ก็โยนเงินให้ฉันน่ะ
หรือว่าไม่เอาเรา หรือไม่เอาเงินน่ะ ที่เธอคบฉันแต่แรกอ่ะ มันไม่ใช่เพราะเงินฉันเหรอ หรือว่าไม่จริง หรือไม่จริง
ฉันยอมรับนะ ว่าเมื่อก่อนน่ะ ฉันอาจจะชอบเงินของพี่ แต่มันก็ไม่เสมอไปป่ะพี่ บางทีอ่ะ ฉันก็อยากจะได้ความรักเหมือนคนอื่นเขาบ้าง อยากจะมีความรักที่สมบูรณ์แบบ ที่มันไม่ใช่เหมือนทุกวันนี้อ่ะ
เธอหยุดเพ้อเจ้อได้ละ แล้วอยู่กับความจริงบ้าง แล้วเธออย่ามาพูดเรื่องนี้กับฉันอีก เข้าใจป่ะ
ทะเลาะกันซะลั่นเลย เฮ้ยไม่รู้จักอายชาวบ้านชาวช่องเขาบ้างไง
แม่ แม่จะมาพูดทำไม คนยิ่งเครียดอยู่ด้วย
ก็ฉันเป็นห่วงแกไง เห็นมาทีไรก็ทะเลาะกันออกไปทุกที ฉันถามจริงๆเถอะแกมีความสุขเหรอ
แล้วแม่เห็นว่าฉันมีความสุขไหมล่ะ ถ้ามีความสุขอ่ะฉันจะต้องมาเครียดแบบนี้ไหม
ฉันบอกแกกี่ครั้งกี่หนแล้วแกก็ไม่เคยเชื่อฉันเลย ผู้ชายดีๆสมัยเนี้ยมันหายาก มีแต่มาหลอกฟันแก แล้วก็ไป แกมันใจง่าย สุดท้ายแล้วเป็นไงอ่ะ ต้องมานั่งน้ำตาตกใน
แม่พอสักทีเถอะถ้าแม่ไม่คิดจะช่วยหนูจะทำยังไงแม่ก็อย่ามาพูดซ้ำเติมหนูได้ปะ
ก็เพราะแกมันโง่แบบนี้ยังไงล่ะ ร้อยทั้งร้อยฉันว่ามันมีเมียซ่อนไว้อยู่แล้ว
ไม่จริง
ทำไมฉันจะดูไม่ออก
ฉันบอกว่าไม่จริงฉันไม่เชื่อ
โอ๊ย ฉันไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาด่าแก ถ้าแกไม่เชื่อนะแกก็ตามไปดูมันเลย จะได้รู้กันไปเลย ว่าที่ฉันพูดอ่ะมันจริงไหม ฉันน่ะอาบน้ำร้อนมาก่อนแกนะ ทำไมฉันจะดูไม่ออก ฉันเป็นแม่แกนะ ฉันก็ต้องย่อมรักและหวังดีกับแก ถ้าอยู่ตรงไหนแล้วไม่มีค่าก็ถอยออกมาเถอะลูก อย่าไปอยู่ให้มันเป็นทุกข์ไปเปล่าๆเลย เชื่อแม่เถอะ แม่หวังดีนะลูกนะ
ขอฉันแน่ใจอะไรบางอย่างก่อนนะแม่ แล้วถ้ามันจริงอย่างที่แม่พูดจริงๆฉันจะเป็นคนถอยออกมาเอง ฉันอยากพิสูจน์ แล้วก็เห็นกับตา ถ้าไหนๆมันจะเจ็บอ่ะ ฉันก็จะขอให้มันเจ็บให้ถึงที่สุด
คิดให้ดีๆลูก เชื่อแม่ลูก
ฝนฝนฝนมาแล้วจ้า ขอกอดหน่อย
นี่ ไออาร์ตมันมีเมียจริงๆด้วยเหรอเนี่ย
ทำไมพี่อาร์ตมาช้าจังเลยอ่ะฝนรอนานแล้วเนี่ย
ก็พี่เพิ่งออกกำลังกายเสร็จอะ แต่ออกเสร็จพี่รีบมาเลยนะ
งั้นเรารีบไปหาพ่อแม่กันดีกว่า รอนานละ
ไป ไปจ้ะ
ฝ้าย มาได้ไงฝ้าย
ฉันก็ตามแกมายังไงล่ะ
ใครอ่ะพี่อาร์ต
ใครอย่างนั้นเหรอฉันก็เป็นเมียของไอ้อาร์ตยังไงล่ะ
เมีย อันนี้ผัวของเธอเหรอ อ๋อ แสดงว่าเธอก็คงยังไม่รู้เลยสินะว่ามันก็มีเมียอยู่แล้วอะ
หมายความว่ายังไง
ไม่ต้องตกใจไปหรอกนะไม่ใช่แค่เธอคนเดียวหรอกที่โดนมันหลอกอะฉันจะบอกอะไรให้ฟังนะฉันคือเมียคนเดียวที่ถูกต้องตามกฎหมายและฉันก็แต่งงานกับมันด้วย
ไม่จริง ฉันไม่เชื่อ พี่อาร์ตที่มันพูดอะไม่จริงใช่ไหม มันไม่ใช่เมียพี่ใช่ไหม บอกมาสิว่ามันไม่จริงอะมันไม่ใช่ใช่ไหม
ฝ้ายหยุดก่อน จริงเนี่ยเรื่องจริง ฝนเขาเป็นเมียพี่แล้วก็เป็นเมียคนเดียวของพี่ที่ถูกต้องตามกฎหมายด้วย
นี่ พี่หลอกฉันเหรอ พี่บอกฉันว่าพี่ไม่มีใคร พี่บอกให้ฉันรอหลอกให้ฉันเชื่อพี่ทุกอย่าง แต่วันนี้พี่กลับมาบอกฉันว่าพี่มีเมียแล้วแล้วฉันล่ะพี่เห็นฉันเป็นอะไรฮะ ฉันรักพี่ฉันทนทุกอย่างยอมพี่ทุกอย่างแต่ทำไมพี่ถึงกลับมากับฉันแบบนี้
โอ๊ยพอสักทีฉันรำคาญ จะเอายังไงไหนพี่อาร์ต จะไปอยู่กับมันก็ได้นะถ้าไปอ่ะไปแต่ตัวนะเพราะว่าสมบัติทุกอย่างมันเป็นของฉัน จะเอาไง
พี่อาร์ต พี่อาร์ตไปอยู่กับฝ้ายก็ได้นะ ต่อให้พี่ไม่มีอะไรอ่ะ ฝ้ายก็อยู่กับพี่ได้ แต่พี่นะไปอยู่กับฝ้ายนะ
ฝ้ายจะบ้าเลยไงล่ะฝ้าย ใครเขาอยากอยู่กับเธอ เธอมันก็เป็นแค่ผู้หญิงก็คั่นเวลาไว้ระบายอารมณ์เท่านั้นแหละ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะถ้าเธอยังมายุ่งวุ่นวายกับฉันอีกอะ อย่าหาว่าฉันไม่เตือนนะ แล้วเธอก็กลับไปได้แล้วไป เดี๋ยวถ้าว่างไปหาเองอะ
พี่นี่มัน เป็นผู้ชายที่ เลวที่สุดเท่าที่ฉันเคยเจอมาเลย พี่ไม่ต้องกลัวหรอกนะ ฉันกลับแน่ แล้วพี่จำไว้นะเวรกรรมที่ฉันกับพี่เคยทำกันไว้ ฉันขอให้มันจบลงแค่ตรงนี้ แล้วฉันจะไม่ยุ่งวุ่นวายอะไรกับพี่อีก เชิญพี่ไปมีความสุขของพี่เถอะ
ขอให้มีความสุขอยู่กับคนที่เธอเลือกอย่าห่วงว่าฉันจะเข้าไปเสือกเรื่องของเธอ
ฝนคือ เรื่องนี้มัน
จะไปกันได้หรือยัง
ไปจ้ะไปจ้ะ
น่ารำคาญจริง
แม่
เป็นอะไรลูก ทำไมร้องไห้กลับมา
แม่ เป็นอย่างที่แม่พูดจริงๆด้วยอะ มันหลอกหนูอะ ไอ้นั่นมันหลอกหนูมันมีเมียอยู่แล้วอะแม่หนูโง่มากเลยใช่ไหมแม่หนูมันโง่ใช่ไหมที่หนูไม่เชื่อมัน
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไหนๆมันก็ผ่านไปแล้วนะลูกนะ จำไว้เป็นบทเรียนก็แล้วกัน ตรงไหนที่มันไม่ใช่ที่ของเรา เราอยู่ผิดที่ผิดทาง เราก็ถอยออกมาซะลูก อย่าจมปักให้มันเป็นทุกข์นะ เชื่อแม่นะ แม่เชื่อว่าสักวันหนึ่ง ลูกจะได้พบกับผู้ชายดีๆ ที่เขารักลูกจริงนะ
ขอให้มีความสุขอยู่กับคนที่เธอเลือกอย่าห่วงว่าฉันจะเข้าไปเสือกเรื่องของเธอ
ขึ้นกลับมานะลูกนะ